สวัสดีจ้าพี่น้อง
เรียบร้อย
ฮะบ่เป็นหยังเฮ็ดเลย เรียบร้อยว่าซั่น <laughs> แบตมันบ่มีว่าหั่นนี่ มาเบิ่งแม่เรา หมกปลาซิวบ่ หมกปลาซิว หมกใส่หมกแก๊สบ่
หมกแก๊ส
หมกใส่หม้อ หมกใส่หม้อเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่ใบตองเด้อเห็นบ่ โอ้ยปลาซิวน้อยเด้
หมอ
หมกหม้อ ส่วนเครื่องก็จะมี
ตะไคร้
ตะไคร้หอมแดง พริกดิบเนาะ อุ้ยใบหยังคือหอมแท้
ใบผักแพรว
ใส่ผักแพรว
แม่น
ใส่ใบผักแพรวผักกระแยงใส่ใบ
อ๋อ
ใส่ใบผักแพรวต้นหอม ใบผักอีตูพี่น้องนี่แหละซ้ำนี่แหละเนี่ย กินไหม
หอมมัน
หอมมากเลย หมกได้แม่แล้วสิข้างเตาแก๊สเด้อพี่น้อง
มาสิหมกอันใบตองย่านมัน
มันนั่นได้บ่แต่ว่าหมกใบตองมีเพิ่นบ่มักเด้มันแห้งโพด
โพดเลยบ่อยาก
มันแห้งโพดเฮาบ่มีน้ำจ้ำมันแหม
หมกอันสีมันยัง
น้ำมันย่อยออกหมดเนาะ
นี่ก็เอาแห้งก็ได้
เฮ็ดแห้งก็ได้ติเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่น้ำหลายปานนั้น
อุ่นไว้ตาหมอแม่เด้
ฝาหม้ออันโตอันนี้พอดีอยู่ข้างนอกเบียวปิดบะเขียกำลังบีต้มบะเขียพี่น้อง ต้มบะเขียเนียนใส่ปลาคอพอแล้วได้ปลาคอมาให้ก็เลยต้มปลาคอสองตัวปลาเขารอบเล่าเราใส่รอบอยู่หน้าปลาเขารอบเขารอบเดี๋ยวแม่ปิดฝาหม้อต้มบะเขียเนียนเดี๋ยวพาไปมึงสินึ่งเขาน้องบีท่านได้นึ่งเขามาเขาไว้อยู่ มาเขาสารไว้ อาบน้ำต้มเตาฟืน เพราะว่าเดี๋ยวเขาพึ่งมันมาค่ำไหมพี่น้องน้องบีเลยต้องต้มมะเขือก่อนอึบใส่เตาฟืนเลยฟดใส่ปลาคอเด้เห็นนะใส่พริกดิบพร้อมพี่น้องต้มใส่น้ำปลาแดกเปล่าๆเด้ต้มใส่แต่น้ำปลาแดกปลาเขือแล้วก็เอาพริกดิบลงแล้วก็ใส่ปลาคอลงปลาคอสองตัวซุปบะเขือหมอกำลังฟดแป๊บเดียวมันเป็นบะเขือมันอ่อนไหมพี่น้องเพิ่นเก็บมาใหม่ๆก็เอามาต้มเลยเขียมันอ่อนดีอยู่ ส่วนวิธีการเฮ็ดการต้มการเนียนเฮากะแฮ่งเที่ยฟ้าฝนเป็นใจน้องบีก็สิได้ถ่ายให้มึง คันมันบ่ตกมาก่อน แต่ว่าช่วงนี้มันแดดอยู่ แต่ว่ามันแฮ่งมืดแหมพี่น้อง มันมืด คันถ้ามันฝนตกมาก็อาจจะบ่ได้ถ่ายเนาะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ แหล่มาหมดเด้ สิว่าเว้าเอา ว่าเป็นหยังช่วงนี้มันเป็นฟ้าเป็นฝนก็เลยย้าน น้องบีก็ถ่ายคลิปสั้นพี่น้องเนาะ เน็ตน้องบีมันมีปัญหา มันเลย อันนี้บ่ค่อยได้ปานใด ถ่ายคลิปสั้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดกับข้าวของเฮาเนาะ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ยุงหลายหลาย ไต่ยากันยุงเอาได้พุ้น ขวดใต้จักรใต้โต๊ะ เพิ่งดับว่างหันนี่ ยุง แม่ลาวหมกหม้อ โอ้ย หอมว่ะ ขนาดกลิ่นออกก็ได้นี่ ซ้ำนี่ มันสุกเร็ว มันเป็นปลาซิวเนาะพี่น้องเนี่ย ถ้าหยัง โอ้ โอ้ โอ้ย กันกล้อง มันเดือดไปเรื่อยๆ พี่น้อง อันนี้มันจะคนบ่ได้เด้ มันสิมุ่นเด้ เพราะว่าปลาน้อยมันสุกเร็ว มันสิเละเร็วพร้อม จั่งซี้ล่ะ แล้วเราก็ปิดฝาหม้อไว้เนาะ เดี๋ยวมันก็จะหมเข้าไป มันก็จะสุกพร้อมกันเองไหมพี่น้อง หมกปลาซิวน้อย หมกปลาซิวน้อยพี่น้อง พอดีเพิ่นเอามาขาย พอได้ไปซื้อดอกปลาซิวน้อย พอดีพี่น้องกัน เพิ่นเอามาขายก็เลยได้ซอยเพิ่น เลยได้ซื้อซอยเพิ่น เลยเอามาหมกให้ผู้เฒ่าจ้ำนำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเนาะ น้องบีปิดฝาหม้อไว้ให้มันหมไปนำกันก่อน ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้ก็ล่ำลาไปก่อน บรรยากาศบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ยุงหลายหลาย ขอบพระคุณหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับที่ให้กำลังแรงใจน้องบีพาอ้วนด้วยดีเสมอมา มื้อนี้เฮาก็ล่ำลาไปก่อนเนาะ ก็กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง